สวัสดีค่ะมันวันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วง Yaya Brand Name นะคะ วันนี้เรามานำเสนอ Louis Vuitton รุ่น Amazon นะคะ ลายกราไฟค่ะกราไฟนะคะเขาเรียกว่าลายกราไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นลาย Damier แต่จะออกเป็นสีดำๆกับสีเทานะคะ ซึ่งแปลกกว่าลาย Damier ทั่วไป Damier ทั่วไปก็จะเป็นสีน้ำตาล อันนี้จะเป็นสีดำกับเทานะคะ เป็นลายตาราง เป็นลาย Damier เขาเรียก Damier กราไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่หน่อยนะคะ เป็นหนังรุ่นใหม่แต่ว่า มีความรู้สึกว่ามันความความสวยมันไม่ค่อยโอเคนะสำหรับหนังกราไฟอะเวลาใช้ไปสีมันจะซีดจางมากเลยตรงนี้ไหมตรงนี้จะเห็นได้ชัดไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ลายนี้มันจะจืดจางง่ายนะคะเนี่ย คือ ด้วยความที่ออกมาจากช็อปมันก็ไม่ได้สวยชัดเท่าไหร่แต่เวลาใช้ไปมันเหมือนลายมันซีดง่ายมากที่เรียกลาย fade นะคะบางคนก็จะเรียกสี fade นะคะเห็นไหมตรงนี้มันก็จะไปแล้วอะ ช่วงนี้จะเห็นชัดข้างหลังก็คือใบนี้ข้างหลังก็ยังสวยนะคะแต่ช่วงนี้จะเป็นเฉพาะช่วงด้านบนลายจะ fade มันอาจจะเป็น ถือแล้วก็โดนไม้โดนมือเวลาใช้งานเนาะจับสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ลายมันลอกบางคนก็จะเรียกลายลอกบางคนก็เรียกสี fade สี fade ก็คือสีที่มันเปลี่ยนไปนะคะ ตัวนี้คือรุ่น Amazon ก็ไซส์ พี เอ็ม นะคะไซส์เล็กไซส์เล็กนะคะก็มินิไม่น่าจะมีแล้วนะ Amazon น่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่หน่อยเนาะอะไหล่เงินนะคะจะไม่มีอะไรมันจะไม่เป็นอะไหล่ทองนะจะเป็นอะไหล่เงินอะไหล่ก็จะเป็นสีเงินแต่ตอนนี้ก็คือใช้นานไปสีก็จะซีดแบบนี้นะคะ ก็คือปกติก็เป็นเป็นรุ่น Amazon ทั่วไปนะคะแต่ว่า ตัวนี้นะคะก็คือมันต่างกันที่เป็นกราไฟต์ราคาเป็นลายกราไฟต์แล้วก็ เอ่อ อะไหล่เงินนะคะซิปนะก็จะเป็นซิปเดี่ยวนะคะกระเป๋าเล็กก็จะมีซิปเดี่ยวแล้วกระเป๋าใหญ่ซิปแล้วก็เป็นซิปแบนๆนะคะเป็นซิปเป็น เป็นรุ่นใหม่แล้วมันไม่ใช่ซิปของหลุยรุ่นเก่าเนาะไม่ใช่ของแบบ คอลเลกชันเก่าเอาเรียกว่าเป็นซิปคอลเลกชันใหม่แล้วกันเนาะเอาเข้าใจง่ายนะคะ ซิปก็เป็นสีเงินนะคะหมุดก็หมุดเงินนะคะหูก็หูก็เป็นอย่างนี้นะคะหูก็จะต่างจากอเมซอนรุ่นเก่านะคะรุ่น เอ่อ Damier ก็จะไม่ใช้ไม่ใช้หูแบบนี้นะคะแล้วก็หู monogram ก็ไม่ใช่แบบนี้อันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของกราไฟเลยนะคะ สายก็จะเป็นสายสะพายปรับได้หนังสีดำนะคะหนังสีดำหนังสีดำเลยนะคะ อะไรก็อะไรเงินหมดเลยทั้งเซตเลยซิปเซตเลยเงินหมดนะคะ ไซส์ขนาดอยู่ก็ขนาดเดียวกับ Amazon ทุกๆลายค่ะต่างกันแค่สีค่ะ Amazon นะคะ ขอไม้บรรทัดหน่อยค่ะ ไซส์เขาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ สูงประมาณแปดนิ้วนะคะความกว้างเขาก็อยู่ประมาณ หกนิ้วค่ะความกว้างก็ว่าประมาณหกนิ้วนะคะข้างหน้ามีกระเป๋าเล็กนะคะแล้วก็กระเป๋าใหญ่อันนี้เวลาไม่ใช้งานแนะนำว่าให้ใช้ พลาสติกอะไรดันทรงไว้เลยนะคะดันทรงไว้เลยเพื่อกระเป๋าจะได้ไม่เสียทรงมันก็ยืดอายุใช้งานได้ยัดอย่างนี้นะคะก็ไม่ต้องยัดไม่ต้องยัดแน่นมากยัดพอเป็นทรงนะคะ ช่องเล็กข้างหน้าก็เป็นมีมีช่องเล็กหนึ่งช่องซับในเป็นผ้าสีออกดำๆนะคะ สีดำนะคะเป็นผ้านะคะไม่ใช่กำมะหยี่ไม่ใช่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นโมโนแกรมเขาจะเป็นซับซับหนังนะซับซับหนังอะไรเงี้ยแต่นี่คือเป็นซับผ้าเลยค่ะซับในคือผ้านะคะขอบกุ้นหนังก็เป็นสีดำนะคะสีเดียวกับสายกระเป๋านะคะ เรามาดูช่องใน ช่องใหญ่เนาะช่องใหญ่ก็มีเปิดมาก็เป็นหนึ่งช่องใหญ่นะคะซับในก็เป็นผ้าเหมือนกัน แล้วก็มีหนึ่งช่องเล็กนะคะหนึ่งช่องเล็กข้างหลังตัว บี เอส ก็อยู่ที่ด้านหลังกระเป๋านะคะตัวนี้ผลิตที่ไหนคะ France at Louis Vuitton Made in France นะคะ Paris Made in France นะคะตัว ดี ซี เขาก็อยู่ในกระเป๋าเล็กข้างในนะคะในช่อง ตัวกระเป๋าตัว ดี ซี อยู่ในกระเป๋า เล็กนะคะเป็น ดี ซี จะปั๊มลงลงที่หนังสีดำนะคะเป็นหนังสีดำแล้วก็ปั๊มลงไปให้เป็นรอยนะคะให้เป็นรอยนะคะไม่ได้ปั๊มสีนะคะบางรุ่นอาจจะปั๊มสีทองสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ปั๊มให้กดลึกลงไปเพื่อให้มันเป็นรอยแล้วก็ ดี ซี เขาก็อยู่อันนี้ปีใหม่ๆอยู่นะแต่ว่ากระเป๋ามันเยินมาก บอกเลย ดี ซี ก็คือ ที เอช สองศูนย์เจ็ดแปดก็ปีศูนย์แปดนะคะสัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ด ปีศูนย์แปดนะคะ ก็ใส่อะไรได้บ้างนะคะใส่โฟนพลัสได้ไหมใส่ได้สบายๆเลยค่ะเหลือๆนะคะใส่ได้แล้วก็ความป่องของนางค่อนข้างสวยเลยนะคะดูความหนานะคะความหนาทั้งกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ก็อยู่ที่ต้อง สี่นิ้วประมาณสี่นิ้วนะคะความหนาของนางก็ใส่ของได้เยอะใส่กระเป๋าตังค์ได้นะใส่กระเป๋าตังค์สั้น ใส่นี่ได้นะคะก็ยังเหลืออยู่เพราะว่าความป่องของนางป่องเยอะใส่ iPhone Plus ได้ใส่กระเป๋าสตางค์ได้ยังเหลือเยอะ ใส่กระเป๋าตังค์ยาวได้ไหมไม่น่าจะได้นะคะเพราะว่า ใส่ได้กระเป๋าตังค์ยาวแบบนี้นะคะใส่ได้ด้วย ใส่ได้นะคะใส่กระเป๋าตังยาวได้กระเป๋าตังยาวใบนี้ยาวเท่าไหร่เนี่ย ก็ยาวเขาน่าจะ เจ็ดนิ้วอะเจ็ดนิ้วใส่ได้อะเพราะว่ากระเป๋ามันสูงตั้ง แปดนิ้วเนาะแปดนิ้วสูงประมาณตั้งแปดนิ้วก็กระเป๋าใบนี้เจ็ดนิ้วก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้เยอะเลยค่ะแล้วก็ ตัวหนังค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะเพราะว่าไม่นี้อาจจะใช้น้อยหรือเปล่าแต่ใช้น้อยแต่ทำไมตรงนี้มันมันเยินมากอ่ะ มันเยินมากแต่สายคือคือดีเลยนะนี่สายคือดีเลยเป็นหนังสีดำนะคะเป็นหนังสีดำเย็บประกบกันสองด้านนะคะ สวยเลยนะคะก็นี่แหละค่ะ ก็ใช้งานง่ายเป็น cross body ได้ค่ะสายปรับสั้นยาวได้ตามใจชอบนะคะอุ้ยได้หลายรูมากใบนี้ ยาวได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้ตั้งเจ็ดรูฉะนั้นก็คือปรับความยาวได้เยอะมากนะคะก็ เก็บไปพิจารณาเนาะสำหรับใครอยากได้ Louis Amazon นะคะตัวนี้คือมีคอลเลคชันใหม่ออกมาเยอะค่อนข้างแพงมาก ถ้าใครหาพวกมือสองวินเทจไปได้ก็ก็ลองหาดูเพราะว่าคุณภาพค่อนข้างดีเห็นไหมพวกอย่างที่บอกมาหลายคลิปแล้วว่ารุ่นใหม่ canvas จะค่อนมีปัญหา canvas ก็จะจะมีปัญหานะคะนี่คือกราไฟอ่ะตรงนี้คือมัน fade ไปเลย เหมือนคาดอกเหมือนกันก็จะ fade เปลี่ยนสียิ่งช่วงขอบอะไรอย่างเงี้ยบางปีนะ กระเป๋าหลุยหนึ่งกระเป๋าออ Damier คาดอกอ่ะมีสามสีอ่ะคือแต่มันคือมันใกล้ๆเคียงกันแต่ดูออกเลยว่าสี canvas มันไม่เท่ากันมันเหมือนคนละสีด้านหลังอีกสีหนึ่งด้านหน้าสีหนึ่งด้านข้างอีกสีหนึ่ง ก็เคยเห็นนะคะก็ถ้าใครใช้ก็จะรู้ดีนะคะรุ่นใหม่ๆเนี่ยหูลอกขอบแตกเนี่ยอย่างช่วงเนี่ยตามได้รู้ได้ถึงแตกก่อนนะบางรุ่นนะบางใบนะคะแต่ใบนี้คือยังสภาพดีอยู่ ตำหนิก็คือตรงนี้นะคะ ก็ ใครรับได้ก็ลองหาดูนะคะแต่ลายนี้ก็มีความรู้สึกว่า ชอบ monogram มากกว่าอึดถึกทนแล้วก็ไม่ตกยุคผ่านไปกี่ปีสิบปียี่สิบปีนางก็ยังใช้ได้ยิ่ง canvas วินเทจนะคะลองไปดู ที่รีวิวผ่านๆมานะคะ ตัว canvas จะสวยมากนะคะของ monogram จะสวยสีสวยอะไรก็คือสวยหมดเลยก็ ลองหาดูนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะจะชอบรุ่นวินเทจหรือรุ่นใหม่คอลเลคชันใหม่ก็มีนะคะตัวนี้มีคอลเลคชันใหม่ลองหาดูแต่คอลเลคชันใหม่ก็ยังก็แพงมากแพงแพงแพงเวอร์ไม่ใช่แพงมากแพงเวอร์เนาะก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ